สวัสดีครับ ผมก็ได้ดูข่าวที่ผู้ดูแลคนหนึ่งนะครับ ที่ทางครอบครัวเขาจ้างมาเพื่อที่จะดูแล คนในครอบครัวเขาซึ่งเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ป่วยติดเตียงเนี่ย ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ผู้ดูแลกลับกลายมาเป็นคนทำร้าย ผู้ป่วยที่ติดเตียง เรื่องนี้เนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เราก็ได้ยินข่าวประมาณนี้มาค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราฟังข่าวพวกนี้เนี่ยเราก็จะมีหลากหลายความคิด แต่ผมเชื่อเลยนะครับว่าความคิดอันหนึ่งซึ่งผุดขึ้นมาในหัวทุกคนนะครับ ก็คือว่าถ้าไม่มีใจรักบริการแล้วจะมาทำงานแบบนี้ทำไม คนพวกนี้มันเป็นปีศาจในคราบมนุษย์ ปล่อยให้มาดูแลคนแบบนี้ก็แย่สิใช่ไหมครับ คือจริงๆผมจะบอกว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นแล้ว ถ้าเราเพียงแค่บ่นอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะครับ เราต้องมาเข้าใจจนถึงเนื้อแท้ของปัญหาที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง แล้วถ้าเราเข้าใจเราจึงจะอาจจะพอเดาได้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องราวแบบนี้นะครับก็บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่เจอบ่อยแล้วนะครับ แล้วก็มีอยู่เรื่อยๆ บางเรื่องเนี่ย เราได้ยินเพราะว่ามันเป็นข่าว แต่ผมคิดว่ามีอีกหลายเรื่องเลยนะครับที่มันไม่ได้เป็นข่าวนะฮะ การดูแลคนไข้ติดเตียง โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเยอะๆ ซึ่งบางคนเนี่ยมีอัลไซเมอร์นะครับ บางคนอาจจะมีปัญหาทางด้านจิตใจนะครับ ความจำนะดื้อเนี่ยจะมีปัญหาอย่างนี้เยอะแยะขึ้นมาหมด มันไม่ใช่เป็นการดูแลที่ทำได้ง่ายนะครับ ผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับ สมมุติว่าในครอบครัวของเราเนี่ยมีญาติของเราที่ป่วยอยู่ติดเตียงเนี่ยนะครับ คนในครอบครัวถ้าเป็นคนคนเดียวเข้าไปดูแลอยู่ตลอดเวลา ผมว่าก็ต้องไม่ไหวบ้างแหละ บางครั้งต้องมีรู้สึกท้อ บางครั้งมีรู้สึกหงุดหงิด บางครั้งมีรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องมาทำงานแบบนี้ ทั้งๆที่เขาก็เป็นญาติเรานะ แล้วสุดท้าย ก็จะรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้ว มันหมดไฟมันเบิร์นเอาท์ ก็ต้องหาคนมาช่วย ถ้ามีคนอื่นในครอบครัวมาช่วยแบ่งเบาภาระได้เนี่ย มันก็จะดีไป แต่ถ้าไม่มี แล้วไปจ้างเขามา หวังว่าเขาเนี่ยจะรักและดูแลคนในครอบครัวของเราเหมือนเป็นคนในครอบครัวของเขา มันก็ยากละ เพราะคุณลองคิดดูขนาดตัวคุณเองเจอปัญหาอย่างนี้เนี่ย ยังไม่สามารถดูแลด้วยตัวเองเลย ยังต้องพยายามไปหาคนอื่นมาช่วยเลย นะครับ อันนี้ต้อง บอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะฮะ และตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ก็คือพยาบาลนะฮะ เวลาที่เราไปโรงพยาบาลเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้ป่วยหลายคนนะครับ ที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วพยาบาลก็ต้องมาดูแล แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกิดกับพยาบาลตรงๆเลยนะครับ ที่ต้องมาดูแลคนไข้ที่ติดเตียงเจ็บป่วยนะครับ อารมณ์ไม่ดี เวลาคนเราเจ็บป่วยเนี่ยก็ทุกอย่างที่เป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยก็จะออกมาจากตัวเขาหมดเลยนะครับ เอาแต่ใจ ดื้อนะครับ ไม่ทำนั่นไม่ทำนี่ บางทีตอนช่วงนั้นป่วยอยู่ไม่ได้สตินะครับ ร้องโวยวาย กระโดดออกจากเตียง จะทำร้าย นี่มีหมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งแตกต่าง ระหว่างพยาบาลกับคนที่มาดูแลที่เราจ้างมาคืออะไรรู้ไหมครับ การฝึกครับ อย่างน้อยๆเนี่ยพยาบาลเนี่ยเขาได้รับการฝึกมาอย่างดีและถูกต้องตามมาตรฐาน ดังนั้นเวลาเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาในคนแบบนี้ พยาบาลหลายคนเขาจะรู้ว่าจะต้องทำแบบไหน ทำอย่างไร นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าอยู่คนไข้ดื้อขึ้นมาอย่างเงี้ย การที่เราดื้อแล้วก็ตีเขาเลย มันไม่ได้ถูกไหมฮะ ถ้าเราดื้อปุ๊บเราตีบังคับอย่างเงี้ย ไม่กินใช่ไหมเอาช้อนยัดไปในปากเลยอย่างเงี้ย แล้วฟันแตกฟันหักขึ้นมา ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีวิธีอื่นๆที่ละมุนละม่อมมากกว่านี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ฝึกมาเนี่ย เขาก็จะมีความเข้าใจในส่วนนี้มากกว่าคนทั่วๆไป ซึ่งอยู่ๆผันตัวมาเป็นผู้ดูแลใครสักคนหนึ่ง โดยหวังเงินจ้างที่ได้ นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องเจอกับปัญหาที่ยากขนาดนี้ สิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องรู้เลยก็คือว่า คนคนหนึ่งที่เข้าไปดูแล ในที่นี้ก็คือคนที่ถูกจ้างให้ดูแลคนป่วยเนี่ยนะครับ เขาเป็นคนแบบไหน นะฮะ มีปัญหาทางด้านจิตใจอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะถ้าเขามีปัญหาทางด้านจิตใจอยู่แล้วเนี่ย แน่นอนนะครับว่าโอกาสในการเกิดปัญหาแบบนี้มันก็จะต้องมากขึ้น ถูกไหมครับ เขามีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยแบบนี้มาก่อนหรือไม่ แล้วงานที่แล้วเขาทำอะไร นะครับ ทำไมถึงออกจากงานนั้น หรือในขณะนี้มีการดูแลคนอื่นอยู่หรือเปล่านะครับ พวกนี้มันเป็นคำถามที่เราอาจจะต้องสอบถามนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่เพียงแค่นั้นครับ เราอาจจะต้องดูว่า เอ๊ะ เขามีการเป็นหนี้อะไรหรือเปล่า มีการเป็นหนี้ไหม ครอบครัวเขาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวเขายากลำบากมากๆ เป็นหนี้ สิ่งที่คุณต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ ขโมยครับ เขาไม่เพียงแต่ว่าอาจจะมาดูแลนะครับ เขาอาจจะขโมย หรือบางทีถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยที่ดูแลยากจริงๆ ไม่รู้ถ้าเกิดเขาเอายานอนหลับผสมให้กินเพื่อให้หลับจะได้ดูแลง่ายๆ เหมือนเวลาผู้ดูแลที่เอามาดูแลเด็กไงครับ เด็กร้องไห้อ่ะผสมยานอนหลับให้กินเลย จะได้ไม่ต้องมาตื่น แล้วก็ทำให้งานของเขาลำบากมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยบางทีเราต้องดูที่ ประวัติของคนที่เราจ้างมาด้วยว่าเขาเป็นยังไงนะครับ เขามีความรู้สึกอย่างไรกับผู้ป่วย เพราะว่าบางคนเนี่ย คือเขารู้สึกเฉยๆ คิดรู้สึกเป็นหน้าที่อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมฮะ เพราะว่าเวลาที่คุณดูแลพ่อแม่คุณสมมุติว่าพ่อแม่คุณป่วยติดเตียงในเวลาคุณไปดูแล คุณก็จะคิดเสมอว่าเขาคือคนในครอบครัว เราต้องทำให้ดีที่สุดถูกไหมครับ แต่นี่ถ้าเราจ้างคนอื่นมาดูแลเนี่ย เขาไม่คิดอย่างนั้นหรอกครับ เขาคิดว่ามันคือหน้าที่อย่างหนึ่ง ที่ เขาทำแล้วไม่ได้ได้อะไรที่เป็นของตัวเอง เหมือนกับเวลาที่คุณไปทำงานที่บริษัทสักอย่างหนึ่ง Mindset นะครับหรือวิธีคิดของผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันจะเป็นแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่า mindset หรือวิธีคิดของผู้ถูกจ้างมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง mindset ของผู้ถูกจ้างบางคนนะครับก็จะคิดว่า ไอ้เนี่ยเรามาทำงานเราทำให้เขาเขาได้กำไรหัวหน้าเราโอ้โหรวยมากมายนะครับมีรถหรูมีบ้านหรูทุกอย่างแต่ตัวเราเองทำไปแล้วเราก็ยังต้องต่อยเหมือนเดิม ไม่เห็นมันจะมีอะไรดีขึ้นเลยดังนั้นฉันทำงานแค่นี้แหละแปดโมงเช้าสี่โมงฉันไปละ นอกเวลาไม่ทำละไม่มีความจำเป็นนี่ เพราะว่าทำมันก็ไม่ได้ได้อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับดังนั้นวิธีคิดหรือ mindset ของคนที่ อยู่คนละบริบทเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับ ใจรักบริการอันนี้แน่นอนว่าทุกคนก็จะต้องบอกว่าเอ้ยนี่ไม่มีใจรักบริการแล้วจะมาทำงานแบบนี้ได้ยังไงทำไมนะครับ คือคำว่าใจรักบริการเนี่ยนะครับมันต้องมีความเข้าใจจริงๆในตัวผู้ป่วยคืออาจจะต้องรักงานนี้จริงๆแล้วมันจะแสดงออกมาด้วยท่าทางบุคลิกภาพและการพูดจาอยู่แล้วให้เราเห็นพอเห็นได้บ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเขารักในงานบริการก็ไม่ได้แปลว่าให้เขาบริการไปตลอดเวลานะครับถ้าต้องทำงานหนักงานที่มันยากงานที่มีความเครียดสูงแบบนี้การดูแลผู้ป่วยที่บางทีเดี๋ยวก็ดื้อเดี๋ยวก็ เวลาหลงลืมจำอะไรไม่ได้ร้องนะครับขับถ่ายแล้วต้องไปเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะครับหรือบางทีกลิ้งตกเตียง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันเครียด นะไม่เพียงแค่นี้ครับเรายังต้องมีการหัดดูว่าเอ๊ะคนไข้ที่ติดเตียงตรงเนี้ยเขาป่วยหนักที่จะต้องเอาไปโรงพยาบาลหรือเปล่าต้องรีบแจ้งเลยไหม อาการเหล่านี้คืออะไรบ้างเราต้องพอทราบถูกไหมฮะ ใช่ไหมอยู่ๆเกิด ดูดีๆแล้วเงียบไปเลยนะฮะหรือสำลักหรือทำไมถ่ายเหลวทำไมรู้สึกว่ารู้สึกทำไมตัวร้อนหนาวสั่นนะครับสัญญาณเตือนพวกนี้บางทีถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันก็แย่ได้แล้วทีนี้การที่ต้องมาดูสัญญาณเตือนพวกนี้อยู่ตลอดเวลาพร้อมๆกับต้องดูแลไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้เกิดว่าเราละสายตาไปแล้วเขาหกล้มลงมาอันนี้ก็แย่ถูกไหมครับ นั้นงานพวกนี้ถ้าจะทำให้ดีมันเป็นงานที่ค่อนข้างเครียดหมายความว่า คุณให้เขาทำงานตลอดเวลาไม่ได้ อาจจะต้องเป็นกะขนาดพยาบาลยังมีกะเลยใช่ไหมฮะ ถ้าทำเกินเวลาเกิดอะไรขึ้น มันเหนื่อย มันล้า มันหงุดหงิดมันไม่มีเวลาส่วนตัว นะครับ ก็จะทำให้ยิ่งแย่ใหญ่ใช่ไหมฮะก็จะเป็นการดูแลที่มันไม่ถูกต้องไม่ควร ทีนี้ ในสังคมไทยเนี่ยบางทีเราก็ต้องยอมรับว่าผู้ที่เราจ้างมาดูแลเนี่ยนะครับ มันจะถูกมองเหมือนกับไม่ค่อยได้มีศักดิ์ศรีขนาดนั้น ใช่ไหม เหมือนมองไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีคนที่เข้ามาทำงานด้านนี้บางทีเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไรขนาดนั้นเหมือนโดนมองเป็นพลเมืองชั้นสองอย่างนั้นน่ะ ว่าฉันต้องมา เป็นข้ารับใช้ของคนคนหนึ่ง แถมเป็นคนที่ดูแลยากด้วยฉันต้องไปรับใช้เขานะครับหรือไม่จริง ผมถามคุณเลยก็ได้สมมุติว่าวันนี้เนี่ย ผมให้คุณไปเป็นคนรับใช้ดูแล ของ เพื่อนคุณ นะเพื่อนเพื่อนคุณแล้วเพื่อนคุณเขามีพ่อแม่ที่ป่วยติดเตียงแล้วเขาจ้างคุณที่แบบไปทำงานแบบนั้นอ่ะ คุณจะรู้สึกแบบไหน คุณจะไปทำไหมหรือคุณจะไปทำอย่างอื่น นะครับ ถ้าคุณมีอะไรอย่างอื่นทำได้เนี่ย คุณก็คงไม่รับงานนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีงานอย่างอื่นที่คุณสามารถทำได้ คุณก็มีความจำเป็นต้องรับงานอันนี้ก็ตรงไปตรงมาถูกไหมครับ คนเราเนี่ย ถ้าเราจะเถียงด้วยคำว่าถ้าไม่มีใจรักบริการแล้วจะมาทำแบบนี้ทำไม คือส่วนหนึ่งนะครับคือเขาทำอย่างอื่นไม่ได้ แล้วอันนี้มันอย่างน้อยเขาพอทำได้มันมีเงินเขาก็เลยทำถ้าเขาทำอย่างอื่นได้ที่มันได้เงินดีกว่าเขาไม่มาทำหรอกครับก็เช่นเดียวกับการที่ผมบอกคุณว่าเออถ้าเกิดคุณ ให้คุณไปทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลผู้ป่วยสูงอายุติดเตียงเช็ดอุจจาระเช็ดปัสสาวะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ป้อนยาให้คุณเอาไหมอ่ะ ถ้าคุณมีเงินอยู่แล้วคุณคงไม่เอา ถ้าเกิดคุณมีงานที่คุณทำได้แล้วมันได้เงินมากกว่านั้นคุณคงไม่เอา ถ้างานที่คุณทำได้ที่ไม่ใช่งานนี้เนี่ยแล้วมันมีหน้ามีตามากกว่านี้ คุณก็คงจะไม่ไปทำไม่ไปรับงานถูกไหม คุณก็คงจะเถียงไม่ได้เช่นสมมุติว่าคุณไปรับงานนี้แล้วคุณเดินออกไปข้างนอกแล้วมีเพื่อนเพื่อนคุณที่แบบทำงานแล้วมาถามคุณว่าเฮ้ย เป็นไงเพื่อน ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ คุณจะกล้าตอบไหมเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเราดูแลผู้ป่วยสูงอายุเรารับงานอยู่นะดูที่บ้านหนึ่งคนเนี่ยทั้งวันคอยเช็ดอึเช็ดฉี่ให้ นะครับ ก็ทำอย่างเงี้ย งานอื่นก็ไม่มีอะไรทำแล้วมีเท่านี้แหละนะครับคุณจะรู้สึกว่าคุณกล้าพูดด้วยความภูมิใจขนาดไหน นะอันนี้ผมต้องยอมรับก่อนว่าเวลาคนมองอาชีพแบบนี้เนี่ยบางทีมองแล้วมันเป็นทำนองนี้มันก็เลยทำให้คนที่เป็นคนดูแลคนอื่นเนี่ยบางครั้งนะครับบางครั้งเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาในหัวว่าฉันคือพลเมืองชั้นสอง ฉันโดนเขาบังคับและสุดท้ายมันตามมาด้วยอะไรไหมครับ พอ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับรู้สึกว่าตัวเองเป็นพลเมืองชั้นสองประกอบกับงานที่ทำเนี่ยมันมีความเครียดสูงมันมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบสูงแล้วคนพวกนี้บางทีเขาก็ดื้อเขาก็ไม่ยอมเขาก็ร้องโวยวายแล้วเราก็ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ ทำแบบนี้แรกๆมันก็ทำได้หรอกแต่ทำไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มมีปัญหาละ เริ่มเกิดก็คือ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะใช้อำนาจ เกินขอบเขตละ อันนี้หมายความว่าอะไร นะครับ หมายความว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เดินไปเดินมาได้นะครับสติสัมปชัญญะครบทุกอย่างแต่ต้องมาดูแลคนที่ด้อยกว่าทุกอย่าง ไม่มีสติเดินไม่ได้นอนติดเตียงทำอะไรช่วยตัวเองไม่ได้สักอย่างคุณเนี่ยเหนือกว่าเขาเห็นเห็น ถูกไหม และถ้าเหนือกว่าเขาเห็นเห็น แล้วถ้าเกิดคุณยังใช้บ้าอำนาจอยู่เนี่ยคุณก็จะสั่งเขาเลยเฮ้ยกินสิ อย่าดื้อตีเลยอย่างนี้นะครับหรือใส่ผ้าอ้อมจะพลิกตัวก็พลิกแรงๆเลย นะครับนี่คือการใช้อำนาจอย่างหนึ่งเลย ซึ่งเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับในชีวิตจริงๆเลยครับ ถ้าเกิดคุณเป็นหัวหน้าที่บ้าอำนาจอย่างเงี้ย คุณก็สั่งลูกน้องยันเต ใช่ไหมฮะ คุณก็ไม่สนใจจิตใจของลูกน้องว่าเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณเป็นครูที่บ้าอำนาจ คุณก็จะลงโทษเด็กนักเรียน โดยที่คุณก็ไม่สนใจว่าเด็กนักเรียนเขาจะคิดยังไง จะถูกจะผิดไม่รู้อะ แต่รู้สึกว่าไอ้อย่างเงี้ยมันผิด ฉันจะลงโทษแรงๆ ตามแบบของฉัน ก็ไม่ถูกใช่ไหมครับ นั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะไปโทษคนเหล่านี้ฝ่ายเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้นะครับ เราต้องรู้ด้วยว่ามันมีอะไรที่ เอ่อ บางทีเราต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับ และไม่ใช่แค่รู้สึกการบ้าอำนาจอย่างเดียว อีกอย่างนึงซึ่งจะรู้สึกก็คือพอทำงานแบบนี้นานๆแล้วมันเริ่มรู้สึกไม่ไหวละ มันเบื่อนะครับ พอเบื่อเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องดูแลเนี่ยเป็นมนุษย์อีกต่อไป เขาจะรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งของชนิดหนึ่ง นี่คืองานเฉยๆ งานไม่ใช่คนที่มีชีวิตและจิตใจ ฉันทำของฉันไปเรื่อยๆ ฉันไม่สนเขาจะร้องอะไร ฉันเปลี่ยนผ้าอ้อมแบบนี้เขาจะเจ็บ เออช่างมัน ฉันรีบๆเปลี่ยนให้มันเสร็จเร็วๆ ถ้าขืนต้องไปโอไปกล่อมไปปลอบ ค่อยๆนะ เมื่อไหร่งานฉันจะเสร็จ เนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ยนะครับ หรือถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า dehumanize de คือไม่ไม่ได้ไม่เป็นนะครับ humanize คือเป็นคน คือ dehumanize คือคิดว่าไอเนี่ยไม่ใช่คนละ คนสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเป็นสิ่งของเป็นงานไม่ใช่คนเลย นั้นเวลาที่เราคิดกับสิ่งสิ่งหนึ่งว่าเป็นสิ่งของแล้วไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตจิตใจ ไม่ใช่คนเนี่ย คุณก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะครับ และคุณรู้อะไรไหมครับ ถ้าเกิดไม่มีมาตรการในการดูให้ชัดเจนเนี่ย อย่างกรณีนี้ที่เป็นข่าวเขามีกล้องวงจรปิดไว้เออเนี้ยดี เราจะได้มีการตรวจสอบว่าตกลงแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีใครดูแลเลย คนพวกนี้ก็เป็นไงครับ ฉันเครียดมาทั้งวัน ทำไมต้องมาทำงานแบบนี้ด้วย รู้สึกเป็นพลเมืองชั้นสอง เงินที่ได้มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ครอบครัวก็มีปัญหา ลงกับคนนี้ดีกว่า ไหนๆมันก็ไม่มีใครดูละ ก็จะไม่รู้สึกผิดก็ไม่ด้วยซ้ำไป อำนาจตัวเองก็มีมากกว่า ตัวเองเหนือกว่าผู้ป่วยทั้งทุกอย่าง แล้วพอมันเป็นแบบนี้เนี่ย ก็ทำร้ายได้โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องกลัวอะไรเลย เพราะมันไม่มีใครมาดู และคุณรู้อะไรไหมครับ คนที่เขาไม่มีครอบครัว คนที่ไม่ได้มีใครเหลียวแล คนพวกนี้น่าสงสารกว่ายายในข่าวนี้อีก ทำไมรู้ไหม ผู้ดูแลเขาทำร้ายไม่มีใครดู ไม่มีใครรู้ กล้องวงจรปิดไม่มี ไม่มีครอบครัวที่คอยเหลียวแลว่าไอ้คนคนนี้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะผู้ดูแลก็ เฮ้ย ฉันจะทำอะไรก็ได้ คนคนนี้เขาไม่มีญาติ ไม่มีมิตร ญาติมิตรทิ้งไปหมดแล้ว เหลือแต่เขาคนเดียว เออ บางทีไปหลอกให้เซ็นสมบัติให้อีกต่างหาก อันนี้ก็ยิ่ง ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ อืม เพราะว่าบางคนเขาก็มีปัญหาทางด้านครอบครัวติดยาเสพติดใช่ไหม มีประวัติว่าเคยอาจจะทำร้ายคนอื่นมาก่อนอย่างเงี้ย นะฮะ ไม่ได้รักในหน้าที่การงาน แล้วพอมาเจอหน้าที่การงานแบบเครียดๆอย่างเงี้ยก็แบบผมไม่เอาละนะ หรือบางคนก็ระหว่างที่ดูแลก็ดูแลตามเรื่องตามราวที่เหลือก็ไปทำอะไร เปิดมือถือทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมฮะ อาจจะมีงานอย่างอื่นก็ได้นะ หรือเออปล่อยเขาไว้ในห้องแล้วบางทีผูกไว้แป๊บหนึ่งนะ ตัวเองไปทำอะไรอย่างอื่นแล้วกลับมา อ๋อ พอครอบครัวจะกลับมามาแก้มัด อย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ คือมันมีหลากหลายเหตุผลที่คนคนหนึ่งเขาจะดูแลใครไม่ค่อยได้นะครับ คือโดยรวมแล้วเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่างานนี้มันเป็นงานที่ยาก ความเครียดสูง ต้องรู้เยอะ แล้วพอมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันต้องมีการฝึกฝนเพื่อที่จะดูแลเหมือนพยาบาล ดูแลผู้ป่วยก็ต้องรู้ว่าคนไข้มีพฤติกรรมแบบนี้จะต้องรับมืออย่างไรให้ถูกต้อง งานที่เครียดจะทำนานมากไม่ได้ มันต้องมีกำหนดเวลา ไม่ใช่ให้ทำไปทั้งวันทั้งคืน อันนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับ แปดชั่วโมงนี่ยังเหนื่อยมากเลย คุณลองไปอยู่กับคนพวกนี้สักแปดชั่วโมงแล้วคุณต้องดูแลสิครับ ผมรับรองได้เลยว่าแค่วันเดียวคุณก็เหนื่อยแล้ว นะฮะ แล้วถ้าเกิดคุณต้องทำอย่างเงี้ยทุกวัน เป็นไงล่ะ เหนื่อยกว่าเดิมอีกนะครับ โอเค บางคนอาจจะเถียงว่า เอ้ย คนนี้ดูแลง่ายไม่เป็นอะไรหรอก เขาเงียบๆ แต่คุณรู้ไหมว่าเวลาที่เขาอยู่กับคนแปลกหน้าบางทีเขาก็ไม่เป็นแบบนั้น นะฮะ แตกต่างไปจากการที่เขาอยู่กับคนที่เขาคุ้นเคย นะฮะ นั้นเราต้องเอาเรื่องของปัจจัยเหล่านี้มาคิดต่อเนื่องหลายๆอย่าง ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราจะจ้างคนคนหนึ่งมาเพื่อที่จะดูแลแบบนี้เนี่ย แน่นอนว่า ถ้าเป็นในอุดมคติจริงๆนะครับ ก็คล้ายๆกับอเมริกา หมายความว่าคนคนหนึ่งจะมาเป็นได้เนี่ย เราต้องมีการสอบประวัติดูซิว่าแต่ก่อนเขาทำงานอะไร ใช่ไหม ทำไมถึงออกจากงานที่แล้ว เราจะได้รู้ว่าตกลงมันมีปัญหาอะไรไหมนะฮะ หรือที่อเมริกาเนี่ยบางทีก็โทรไปถามนายจ้างคนก่อนเลยว่าตกลงเอ้ยคนนี้เป็นยังไงบ้าง นะ มี reference อะไรให้โทรกลับไปไหมนะครับ อย่างเงี้ยเขาอาจจะมีการติดต่อ แต่บางคนก็อาจจะคิดเยอะ คิดว่าเขาก็ให้เบอร์ปลอมก็ได้ เดี๋ยวให้เพื่อนเขาคุยก็ได้นะ ก็อันนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วแหละที่ต้องไปคอยจับสังเกตดูว่ามันมีปัญหาตรงไหนไหมนะฮะ ถามประวัติ อย่างเดียวไม่พอ ต้องดูว่าที่บ้านเป็นยังไง ขัดสนตรงไหน แล้วถามไปตรงๆเขาอาจจะไม่ตอบ เราก็ต้องตอบว่าบ้านอยู่ที่ไหน มีกันกี่คน ตอนนี้อยู่กันกี่คน ทำงานอะไรกันบ้าง ใช่ไหมฮะ ทำไมถึงอยากจะมาทำงานนี้ล่ะ นะครับ เออ การที่เราถามว่าทำไมเขาจะมาทำงานนี้ เราอาจจะพอเดาๆได้ว่า เอ้ย เขาต้องการเงินอย่างเดียว หรือว่าเขาอยู่ว่างๆที่บ้านไม่มีอะไรทำก็เลยอยากจะหางานทำ อันนี้ก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อยนึง นะฮะ เออ พวกเนี้ย หรือว่าต้องทำงานเพื่ออะไรสักอย่าง บางทีเราถามไปถามมาเราอาจจะพอเข้าใจนะครับว่าจะต้องดูแลยังไง หรือบางคนเขาบอกว่าเขาก็ดูแลพ่อแม่ที่ป่วยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว เขามาอยากจะรับงานเพิ่มเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศอะไรนิดหน่อย อันเนี้ยก็เอออาจจะดีก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะได้เข้าใจว่าการดูแลผู้ป่วยเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะฮะ พอเราซักประวัติได้เสร็จเนี่ยบางทีการถามประสบการณ์ที่เขาเคยทำมาก่อน มันอาจจะพอบอกเราได้ว่าเฮ้ยเอ่อเขาจะมีวิธีในการรับมือกับคนแบบนี้ยังไงนะครับ หรือบางทีเราอาจจะถามไปว่าเนี่ยถ้าเกิดคนคนเนี้ยญาติของเราเนี่ยเขาดื้อเขาไม่ยอมกินยาเนี่ย เขาบ้วนทิ้งไม่กินข้าวไม่อะไรเนี่ยเราจะทำยังไงดี เออเราลองถามเขาก็ได้อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็บอกว่าเออในกล้องในบ้านเราเนี่ยนะมัน เดี๋ยวนี้มันมันมันมีขโมยได้บ้างมันมีโจรมาบ้านเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราติดกล้องไว้นิดนึงนะเออเราก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือ การที่เราพูดแบบนี้มันเป็นการเตือนเขาแหละว่าบ้านเราอะมีหูมีตานะ เราไม่ได้เราไม่ได้ปล่อยปละละเลยบ้านนะคุณจะทำอะไรในบ้านเราอย่างเดียวไม่ได้นะ นะครับแล้วกล้องวงจรปิดก็บอกเลยครับมันไม่เคยเสียนี่บอกไปเลยนะฮะถ้ามันเสียแปลว่ามันต้องมีใครไปทำอะไรกับกล้องวงจรปิดแน่นอน คือบางทีเราก็ต้องมีขู่ๆนิดนึงเพื่อให้เขาแน่ใจว่าเฮ้ยเขาจะไม่ทำอะไรนอกลู่นอกทางถูกไหมฮะ อ่าอะไรแบบนี้แหละ อืมคือการที่แบบบางคนจะบอกว่าเฮ้ยไปบอกอย่างนั้นเขาก็ เขาก็ไปแอบทำที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันก็เป็นการ เตือนเขาว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้อยู่ด้วยนะอะไรเงี้ยเขาก็ต้องทำหน้าที่ให้มันอะไรสักอย่างเงี้ยก็อาจจะอาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้แต่จริงๆการบอกแบบนี้ไปเนี่ยบางครั้งมันมีผลดีมากกว่าผลเสียนะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราสามารถสอดส่องได้แล้วเราก็เตือนเขาอย่าทำพฤติกรรมที่มันมีปัญหาเพราะว่าเราเป็นคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับ อืม ก็ประมาณนี้เนาะจริงๆ อยากจะให้มี เหมือนเป็นคล้ายๆโรงเรียนในการฝึกคนแบบนี้โดยเฉพาะเลยอะเพราะว่าถ้าต้องไปดูแลผู้ป่วยอะ มันมันจะเอาแบบ อยู่ๆเดินไปดูแลไม่ได้เพราะว่าข้อแรกเราต้องคิดก่อนนะเขาไม่ใช่คนในครอบครัวเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าคนในครอบครัวคุณไม่ได้ฝึกอะไรเนี่ยยังพออาจจะช่วยดูแลได้เพราะว่าเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณหมดไฟคุณเบื่อคุณโมโหแล้วคุณยังยับยั้งชั่งใจให้คุณไม่ทำร้ายได้คุณยังจะเออโอเคไม่เอาละเดี๋ยวเราเดินไปข้างนอกแล้วให้ญาติคนอื่นมาดูแล้วกันอย่างเงี้ย เราจะดีได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนนอกครอบครัวเขาจะไม่เห็นว่านี่คือครอบครัวเขาอาจจะเห็นว่าเป็นสิ่งของ สิ่งของเป็นงานฉันเบื่อละยังไงฉันก็เงินเดือนก็เท่านี้ มองถูกมองเป็นพลเมืองชั้นสองอยู่ละ ฉันจะดูแลไปทำไมตีมเลยแล้วกันอะไรเงี้ยนะเออนะครับก็ ต้องระวังในเรื่องพวกนี้นะครับโอเควันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้แล้วก็ให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้นถ้ามันมีโรงเรียนในการฝึกคนพวกนี้จริงจังหน่อยโดยที่ราคาไม่แพงผมว่ามันน่าจะดีเพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้มีมาตรฐานเหมือนกับวิชาชีพอื่นๆในกรณีที่เราจะไปประกอบอาชีพในการดูแลผู้ป่วยถ้าไม่นับเรื่องของพยาบาลถ้าท่านจ้างพยาบาลมาได้ส่วนใหญ่ก็มักจะโชคดีหน่อยที่เขามีความรู้ความสามารถในการดูแลกับผู้ป่วยแบบนี้อยู่แล้วแต่แน่นอนไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกอาชีพเขาก็ต้องมีปัญหาเป็นของตัวเองนะครับแต่ละบุคคลก็มีปัญหาที่แตกต่างกันไปมีลักษณะนิสัยความอดทนที่ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเราก็ต้องเอาปัจจัยตรงนี้มาคิดด้วยเราไม่สามารถเหมารวมว่าเฮ้ยกลุ่มพวกนี้เป็นคนดีทุกคนต้องดูแลคนไข้ดีทุกคนมันไม่ได้นะครับ อืมแต่ก็ยังน้อยคนที่เคยได้รับการฝึกมาก็จะดูแลได้ดีกว่าคนที่ไม่เคยได้รับการฝึกมาเลยทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายรวมทั้งความสามารถในการรับมือสถานการณ์ต่างๆด้วยนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ